มาแล้วครับ ปัตตานียังอยู่ปัตตานีนะอย่าคิดว่าเราไปที่ไหนไม่ใช่มาเลไม่ใช่อินโดนะครับนะเรามาในธีมแบบมาลายูแบบแมนๆเลยเออเนี่ยขวาน แต่ว่ายกขึ้นอย่างนี้มันไม่มีแสงไม่มีเกาะไม่มีอะไรไม่มีนะไม่ใช่ขวานฟ้าหน้าดำอย่าเข้าใจผิดนะ ต้องตามนะต้องตามช่องเขียงออนไลน์นะครับนะวันนี้เรามาที่ที่ไหนนะเนี่ย กูอ่านไม่ออกบ้านเดินดินอยู่ที่ปัตตานีนะวิ่งถนนเส้นไหนนะมาตรงนี้ปัตตานีนาราธิวาสดูสิภูเขานี่น้ำเต็มไปหมดเลยโอ้โหธรรมชาติแบบน่าอยู่มากริมทะเลสาบหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ากูไม่ใช่เจ้าของบ้านไงอ่าเดี๋ยวเราจะไปพบกับเจ้าของบ้านกันเลยนะครับนะนะเดี๋ยวไปถามบังเอมกัน
สายผม
เฮ้ยคุณมุสลามครับบังโอ้ยบ้านเดินดินนี่คือยังไงคอนเซปต์คือยังไงครับ
คือตอนแรกก็เป็นพื้นที่สร้างแรงบันดาลใจนะไปร่ำเรียนมาเดินทางแล้วเรารู้สึกว่า
อ๋อ
จะเอาองค์ความรู้ทั้งหมดเนี่ยมาผลึกอยู่ที่นี่ทุกๆศาสตร์ที่เรารู้สึกว่าเราชอบมนุษย์นะถูกสร้างจากดินอยู่กับดินต้องกลับสู่ดินแต่ว่าในอีกความหมายนึงก็คือการกลับสู่ชุมชนตัวเองตั้งแต่นบีอาดัมนะมาจากไหนแล้ววันหนึ่งเราสร้างผลงานเราสร้างประโยชน์เนี่ยเพื่อจะไปไหน
ครับ อ่า
อันนั้นคือดินของเราเข้าถึงไหม
โอ้คุณอย่าดูถูกผมอย่างนี้นะ หัวใจนี่พูดแล้วน้ำตาจะไหลเนี่ยเห็นไหมดูเสียงดิ
ลมลมเข้าตาลมแรงมาก
เออ อ่า ไปที่
อ่าอันนี้ก็อันนี้มาฟาร์มเนาะ
อ๋อ
ปาลัสก็คือชื่อหมู่บ้านที่นี่เราต้องการพัฒนาสายพันธุ์แพะพื้นเมืองแล้วก็เลยแอบตั้งชื่อไว้ก่อนล่วงหน้าเลยเป็นสายพันธุ์แพะพื้นเมืองปาลัสนี่นะไข่ไก่เป็นไข่ไก่สีเคยดูไหมบางแต่ว่ามันอร่อยเพราะว่าเราเราปล่อยนะเอ่อ
ให้มันเดินใช่ไหมให้มันเดินิให้มันมีพื้นที่
ให้มันเด นให้มันใช่ใช่อารมณ์ดีอารมณ์ดี
อ่าไก่อารมณ์ดี
ตอกเลย
ฮะ
ตอกเลย
มึงก็สิให้กูเฮ็ดไปทัวร์ไปที่แต่สู กูต้องทำจริงๆใช่ไหมเนี่ยเนี่ยนี่แล้วนี่นะดู
เอาอีกเปิดอีกไหมเปิดอีกไหมได้ละเปิดอีกนิดนึง
มันจะลงเยอะเกินไปบ้าง
ก็ให้หมดไง
นะ
เห็นไหมบอกแล้ว
เฮ้ยอร่อย เฮ้ยอร่อยจริง
เฮ้ย
อร่อยจริง
มันมันมันเค็มเค็ม อ่ะสักฟองอีกสักฟองถ้าอร่อยก็สักฟอง
เอาละ เฮ้ยแต่อร่อยจริงมั้งเฮ้ยจริงๆ
อร่อยอร่อย กลมกล่อมกลมกล่อมอืม
อันนี้อันนี้มันกลิ่นคาวมันไม่ค่อยมีนะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มันจะเค็มๆเนี่ยนี่แหละเอาให้มันสบายใจมึงแล้วมีผ้าให้กูเช็ดปากเช็ดอะไรไหม
อ่าที่กินเมื่อกี้คือตัวนี้ครีมเล็กบาร์
เออตัวนี้ ผมว่ามันเลี้ยงสวยได้ด้วยนะเนี่ย
ใช่มันสวยดูดิดูผมมัน
เออ
แล้วมันก็ทนทนทานกับสภาวะอากาศบ้านเรา
อ่าเลี้ยง เลี้ยง สวยเหมือนน้องไก่
เฮ้ย
น้องไก่ไหนอีกอันนี้ก็ไปเรื่อยเนี่ยมาแต่ละช็อตแต่ละช็อตเนี่ย
นี่ก็เป็นโชว์รูมนะที่ทำเซรามิกที่เราทำทั้งหมดเราก็จะมาไว้ที่นี่
อ๋อที่เกินที่เกินมาตอนแรกนะครับอ๋อ
ใช่ครับใช่ งานเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยงานมีอัตลักษณ์ความเป็นเส้นสายมาลายูหน่อยเนาะเนี่ยเป็นลวดลายอย่างเงี้ยแล้วก็เราพูดถึงไอเดียที่เราได้แรงบันดาลใจจากอัลกุรอานเนาะสิ่งที่มันแตกหักเนี่ยมันเหมือนกับความเท็จเมื่อความจริงปรากฏความเท็จย่อมมาลายหายไปเราก็สะท้อนเนี่ยอันนี้คือความสัจธรรมและความจริง
อ่า อ๋อ อ๋อที่เป็นสีทองทองใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วอย่างนี้มันมันคืออะไรบ้าง
มันคือแจกัน
โอ้โห มาศึกษาเรียนรู้มาเวิร์กช็อปมาซื้อได้ชอบชิ้นไหนก็เงินมาของไปแค่
อ่ะไปลองยิงธนูหน่อยแป๊บหนึ่งถนัดถนัดซ้ายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคเอ่อหลักๆคือยิงธนูเนี่ยเวลาถ้าเกิดไม่มีลูกนะห้ามนาวแล้วก็ปล่อยโดยที่ไม่มีลูกอย่างเงี้ยมันจะทำให้คันแตกมันอันตรายมากเพราะฉะนั้นต้องต้องรู้กติกา
อ่า อ๋อ อ่าเอายังไง
ขึ้นขึ้นสายก็ง่ายๆนะขึ้นสายอย่างเงี้ยคันธนูมาปั๊บขัดขาอย่างเงี้ยนะแล้วก็น้าวมา
อ่า อ่า
คล้องแล้วก็เช็คเนี่ยเรียบร้อยละ
อ๋อ ได้แล้วแต่ว่าผมไม่ขึ้นนะผมผมไม่ขึ้น
โอเค
<laughs> ผมกลัวมันดีดผม
ถ้าเกิดเป้าอยู่ตรงนู้นอ่ะอันเนี้ยเราจะวางเขาเรียกว่า T shape อย่างเงี้ยแล้วก็มองไปยังที่เป้านะการยืนยืนแบบนี้ก็ได้ยืนแบบนี้ก็ได้สี่สิบห้าองศาอย่างนี้ก็ได้น็อกลูกใต้ใต้ nocking เนี้ยกำสามนิ้วนี้เอานิ้วโป้งนิ้วโป้งล็อกล็อกนี่นิ้วโป้งไงก็นิ้วชี้ล็อกไว้เพื่อไม่ให้มันตกอย่าขวางสายนิ้วชี้อย่าขวางสายนิ้วชี้มาปั๊บอย่าขวางแบบนี้นิ้วชี้แค่ตรงนี้เองยกศอกขึ้นมาดึงมาถึงมุมปากดึงมาอีกดึงมาอีกไม่ต้องกลัวเอานิ้วโป้งลงมานิ้วโป้งลงดึงมาถึงมุมปากเลย
เอาตายแล้วกู
ดึงดึงมาอีก
เอาเก่งที่ผมไม่เคยยิง
อ่ะปล่อย
เฮ้โอ้ยอัศจรรย์ใจจริงๆเลยเข้าเป้าเลยไงวะ
อ่ะอีกลูกหนึ่งลูกหนึ่ง เดี๋ยวก็ดึงเปิดเปิดข้อศอกเปิดข้อศอกอ่าอย่างเงี้ยดึงมาอีกปล่อย
ว้าว เออไม่ยากอย่างที่คิดแต่ว่าใจผมนี่รู้สึกว่าเสียวอยู่
ใช่ใช่มันเป็นเรื่อง mindset เลยเรื่องความรู้สึกเลย
เออเสียวอยู่นะ เออดูหน้าดิดูหน้า <laughs> เออหน้าหน้าล่างเหมือนเราอยู่บ้านเขาเอิ้นนะนะ ไม่เข้ากูไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเป้าเบอร์เริ่มเทิมนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปกินน้ำผึ้งใช่ไหมบ้างไหนอ่ะ อ๋อนี่ผึ้งเหรอ
มันเป็นผึ้งชันโรงที่ไม่มีเหล็กใน อันนี้อยู่ในต้นไม้
ปกติรัง รังมันจะอยู่ยังไงอยู่อย่างนี้เลยเหรอเป็นต้นไม้แล้วก็เป็นเป็นรังอย่างนี้เหรอบ้าง
อยู่ต้นไม้อยู่ในต้นไม้ ใช่
อันนี้คืออันนี้คือ
ปากนี้นะ ดูดนะ
น้ำหวานมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
นี่แหละใช่นี่กระเป๋าน้ำหวานดูดให้หมดจนดดปรูด
อ๋อ ลองดูนะครับนะ เอออร่อยเลยแต่ว่ามันจะไม่หวานเหมือนน้ำผึ้ง
มันเปรี้ยวมันผสมเหมือนกับ
มันจะ
น้ำส้มสายชูผสมหน่อยอ่ะ
เออมันจะมีเปรี้ยวปลาย
แล้วมันประโยชน์กว่าผึ้งทั่วไปสิบเท่าอ่ะ
ๆเออ แต่ว่าอร่อยดี
คุณค่าอาหารดีมาก
นะ อันนี้รังรังมันเนี่ยมันทำมาจากอะไร
ชันอ่ะขี้ชันพวกขี้ยางไม้
อ๋อ
มันไปขนยางไม้มามาทำรังที่มันเพาะพันธุ์นะลูกลูกมันอยู่ด้านล่างแต่อันนี้เขาเรียกว่าถาดอาหารก็คือว่ามันขึ้นมาเพื่อจะทำกระเป๋อเนี่ย
อ๋อน้ำ
เพื่อเก็บน้ำหวาน
น้ำหวานก็จะเป็นอาหารใช่ไหม
มันคนละส่วนคนละส่วนกันเลยอันนี้ส่วนของเสบียงนางพญาอยู่ด้านล่างนู้นกำลังผลิตลูกลูกอยู่ด้านล่าง
โอ้ อัศจรรย์ใจมากเลยอ่ะ
มันอยู่ในไม้ฮะ
พอเสร็จจากชมนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวนะครับนะเดี๋ยวเราจะทำไข่นะครับนะทำไข่นะนี่ไงไปเก็บมาแล้วนี่ไข่สายพันธุ์ครีมเล็กบาร์อันนี้คือไข่สดไข่ใหม่จริงๆนะตอกไม่แตกสักฟองเลย
นี่ ครีม
นะตี ไม่ใส่อะไรเลยเมนูมหัศจรรย์เราจะลงแล้วนะครับเราจะลงกันแล้วลงไปเลยมหัศจรรย์จริงๆนะครับนะโอ้ยเขย่ากระทะนะครับนะ เขย่ากระทะไปเรื่อยๆเขย่ากระทะไปเรื่อยๆใส่เอาไว้ด้วยนี่คือเมนูมหัศจรรย์ นะอันนี้คือสายรั่วนะครับนะมันดันออกมันดันออกเราอย่าไปกลัวมัน เอา เอานะ เออ
อร่อยว่าร้อน
ชิมเข้าไปเมื่อกี้นึกว่ามันเย็นแล้วมันร้อนเพดานกูพองแล้ว <laughs> เออ
แต่อร่อยไหมล่ะอร่อยไหมล่ะอร่อยนะ
อร่อยอร่อยนี่ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะเดี๋ยวเราจะย่างเนื้อให้บังเอ็มกินบ้างโทมาฮอกมือนี่ล้างแล้วนะกี่ วิธีย่างเนื้อก็แล้วแต่เราชอบเลยถ้าสุกธรรมดาก็ประมาณนี้ดูแววตาถ้าสุกประมาณธรรมดา ถ้าสุกขึ้นมาอีกหน่อย สุกสุก อยู่บริษัทก็ไม่ได้กินนะไม่ได้กินหลายปีแล้วโทมาฮอกนี่ เนี่ยเราก็อ้างไปว่ามาถ่ายคลิปจริงๆแล้วก็ทีมงานมันอยากกินเนี่ยพวกนี้มันก็ยุนะเอาชื่อผมไปอ้างอย่างนั้นแหละอยากกินอยากกินก็ไม่บอกลูกพี่ดีๆ ธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรโอ้สวยงามมาก เสร็จแล้ว เนี่ยตอนนี้เป็นเนื้อย่างแล้วใส่จานใส่จานใส่จาน ปึ๊บ ให้เขารู้ว่ามันมีกระดูกนะ
สวยมาก
เออซอยจุเนี่ยไปเด็ดไปแล้วโอ้สุกเกินแล้วเนี่ย
อืมแต่น่ากินอยู่น่ากินอยู่
เออ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
เออ เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
อืม อร่อยครับขอบคุณมากเลย
เออ วันนี้ก็ขอบคุณบังเอมากนะครับนะบังเอ็มที่ให้เรามาเออลุกลานบ้านเขาอย่างเงี้ยขอขอบคุณเสื้อผ้าหน้าผม
ผ้าหรือปัดนี่คือขวานเดินดิน
ทุกอย่างนี่บังเอ็มแกออกแบบนะสวยงามมากนะครับนะธรรมชาติก็สวยมีน้ำใครอยากหัดว่ายน้ำมาว่ายน้ำได้
พรุ่งนี้ก็แห้งแล้วพรุ่งนี้แห้งแล้วคนดูเห็นป่ะเราชี้ชี้เนี่ยคนอื่นไม่มองไม่เห็นอินเสิร์ตแล้วเนาะ
เหนื่อย ไม่ไม่ให้เขาจินตนาการเอาเราไม่เห็นทุกอย่างนะครับนะอย่าคิดว่าจะเห็นทุกอย่างนะบางทีก็คิดเอาเองบ้างนะคนดูนะเอาแค่นี้แหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมติดตามนะครับนะรายการต้องตามนะช่องเขียงออนไลน์ใน YouTube Facebook อ่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อน อ่ะแค่นี้แหละแค่นี้แหละอ่ะสลามอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอ
สลามตลอดกันครับ
ฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ยาซากุลลอฮ์คอยรันครับ
สวัสดีครับ